เฮชิน เฮ้ยควัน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 ปุ๊บ <laughs> เรารู้ทันอ่ะนะ พุ่งไป แล้วก็ไรเดอร์คิ เราคิดทีหลังอ่ะนายตายซะโอเคครับทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยแมป Roblox ที่มีชื่อว่า Rider Time เนี่ยได้ทำการอัปเดตคาเมนไรเดอร์ตัวใหม่เข้ามานะซึ่งคาเมนไรเดอร์ตัวนั้นก็คือคาเมนไรเดอร์เซทฮะทุกคนและผมขอบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยดูมาไรเดอร์เซทฮะทุกคนคือไม่เคยดูสตอยนะผมดูถึงยุคเฮเซไรเดอร์นะหลังจากนั้นก็ดูบ้างไม่ดูบ้างฮะทุกคนผมดูล่าสุดก็คือมาสไรเดอร์ดีเคนะนั่นแหละฮะทุกคนผมก็กลับมาดูเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าดีไซน์คาเมนไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยถือว่าเท่ดีนะทุกคนคือมันแบบเปลี่ยนแนวเข็มขัดอ่ะเออปกติแล้วทั่วไปเนี่ยเข็มขัดมาสไรเดอร์เนี่ยจะอยู่ที่เอวนะแต่ว่าคาเมนไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นที่คาดอกนะถือว่าเฟี้ยวดีว่ะโอเคมาไหนดูซิว่าจะเป็นไงเนี่ย มันอยู่ในเซิร์ฟไหนเนี่ยเซิร์ฟคนน้อยเปล่า ก็ไม่น้อยนะโอเคไหนดูซิว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างเนี่ยบันทึกการอัปเดตเพิ่มเสร็จเข้ามาแก้ไขเอฟเฟกต์โมเดลไมเดอร์เกฟแก้ไขโมเดลท่าของช่างตัดแก้ไขสิ่งของ emote แก้ไขชิปล็อกโมบายเพิ่มฉากการเคลื่อนไหวอมตะจีเพิ่มแผนที่เอฟเฟกต์หิมะเฮ้ยแผนที่เอฟเฟกต์หิมะเหรอเพิ่มหมวกซานต้าให้กับตุ๊กตาเพิ่มกุหลาบเลือดในราคาตลก เพิ่มตัวละครอากิระกลับมาแล้วอ่อนแองลิสอ่อนแออจาอ๋อน่าจะเป็นการแบบว่า nerf พัทคน nerf ตัวละครนะ แต่เมื่อก่อนนี่โคตรโมโหอ่ะทุกคนไมเดอร์โอจาแบบ stun โคตรบ่อยนะผมโดนบ่อยมากคือไมเดอร์โอจาคือมันแบบเรียกงูมาไงแล้วมันคือ stun ทั้งหนึ่งสองเลยอะ skill มันอะโคตรน่าหงุดหงิดเลยฮะทุกคนโอจานะแต่ว่าโดน nerf ไปก็โอเคละโอเคยังไงซะมันก็มีตัวแก้ทางนะโอจาเนี่ยอัปเดตในครั้งนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนซึ่งอัปเดตเดือนที่แล้วผมไม่ได้ทำการมารีวิวนะเพราะว่า มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะอะทุกคนโอเคนะมาเราจะมาเริ่มจากการแปลงร่างก่อนแล้วกันนะโอเคมา เฮ้ยนายคิดทำไรน่ะเซต โอ้โห เราโดนเปิดก่อนเลยเหรอเนี่ยโอเคให้ทุกคนมาทำการแปลงร่างเลยแล้วกันนะเฮชิน นี่เป็นไงทุกคนโคตรเท่ทุกคนผมบอกเลยนะคือแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนแต่สิ่งที่แปลกใหม่คือไมเดอร์ตัวนี้เนี่ยเข็มขัดที่หน้าอกนะทุกคนเนี่ยไมเดอร์เซตนะมันมาคล้ายไมเดอร์ วี หนึ่ง เลยเนี่ยแต่คงไม่ใช่ทุกคนเพราะเข็มขัดตรงเอวเนี่ยคือโล่งนะเคลื่อนไหวได้ดีมากกว่าเดิมฮะทุกคนเออมันคล้าย วี หนึ่ง ไหม วี หนึ่ง กับ วี สอง อะคล้ายๆเลยอะ แต่คงไม่น่าใช่หรอมั้งโอเคมา มาข้างหลังแล้วกันเอ้ยซานต้านี่ว่านี่ไง ซานต้าซันตี้เราจะมาเริ่มที่ท่าแรกนะโอเคมาท่าแรกชื่อว่าคอมโบผลกระทบ อ๋อเป็นการปล่อยหมัดไปหาทุกคนแล้วก็ทำการพุ่งไปเตะนะโอเคนี่ cooldown เร็วอยู่นะทุกคน cooldown เร็วใช้ได้นะมาเอาใหม่ คอมโบผลกระทบ นี่โอเค ลูกเตะทรงพลังอยู่นะอีกรอบนะคอมโบผลกระทบอีกรอบนึง ต่อยไปพุ่งไปเตะโอเค นี่เหรอให้ใช้ได้ว่ะท่านี้ผมลืมให้ทุกคนดูท่าจะตีธรรมดานะโอเคมา ตีธรรมดาก็ หนึ่งสองสามปุ๊บกระทืบพื้นปุ๊บ กระโดดครับทุกคนสุดท้ายนะกระโดดนะ หนึ่งสองสามปุ๊บกระโดดตึ้งต่อย ประมาณนี้ฮะมาท่าที่สองเนี่ยชื่อว่าเซสเซอร์สแลช เป็นการฟันทั่วไปได้คนปกตินะท่านี้ ถ้าเป็นการแบบฟันไปฟันมาได้คนโอเค cooldown ก็ประมาณสิบกว่าวินะเซสเซอร์สแลช อ่าฟันซ้ายฟันขวาก็ลงมาข้างบนนะใช้ได้นะคนท่านี้อีกรอบนะเซสเซอร์สแลช ประมาณนี้ฮะทุกคนก็ท่า basic นะท่านี้ผมเห็นบ่อยละมาท่าที่สามเนี่ยชื่อว่าความฝันสดใส อ๋อเป็นการแบบว่าดึงมาทุกคนก็ทำการโยนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ต่อยนะโอเคถือว่าใช้ได้ cooldown แอบนานไปนิดนึงนะไหน emote สิ โอ้โห ไม่เข้ากับตัวละครเลยเนี่ย <laughs> อยู่เลยนะทุกคนท่านี้ไม่ไม่ไหวนะท่านี้ไหนการโจมตีล่ะ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก ไม่เข้าแล้วทุกคนไม่เข้าเลยนะมาท่าที่สามใหม่นะความฝันสดใส ต่อยนี่เลยโอเคใช้ได้นะทุกคน cooldown ยี่สิบวิผมชอบ emote แบบนึงนะระหว่างรอ cooldown ขอเล่น emote ก่อนเหงาเหงาล่ะ โอ้โหไม่ไหวเลยเพลงติดลิขสิทธิ์เปล่าวะความฝันสดใส ดึงมาพุ่งไปข้างบน นี่ไงต่อย ประมาณนี้ฮะทุกคนประมาณนี้นะท่าที่สี่ชื่อว่าการไล่รายงานผลกระทบ เอออะไรนายอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ งั้นลองกับไอ้นี่เลยแล้วกัน พุ่งมาเตะทุกคนก็ทำการ ไรเดอร์ชี้ ไม่โดนทุกคนไม่นะ ที่ทำลายน่ะดีเคส ฮึบโรเตะไม่โดน มาเลยสแลชนายมีปืนเรามีดาบนะสแลชสิ เฮ้ยฟัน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 ปุ๊บ แล้วก็คอมโบเตะ เตะยอดหน้า ลงน้ำว่ะลงน้ำว่ะ ดึงมาแล้วก็ไปข้างบนไปแล้วก็ต่อย แล้วก็เตะอีกรอบนึงโตมสแลต่อ ฮึบหลบแล้วก็ การได้รายงานผลกระทบ พุ่งไปเตะหนึ่งทีแล้วก็ ไรเดอร์ชิ อือหือซันคู่นะ คุยมีดาบแล้วแล้วก็มีดาบเหมือนกันอ่ะนายไม่ต้องห่วง เรามีดาบเหมือนกันไม่ต้องห่วงแล้วก็เตะเราไปเลยอ่าแล้วก็ดึงมาเฮ้ยดึงไม่โดนว่ะ จะไปไหนดีเคตตัวปลอมไอ้ดาดีเคต เตะโอเคเตะย้อนหน้าปิวหนึ่งทีสแลต่อ สแลข้างหลังนะ ต่อยหนึ่ง ต่อยหนึ่งสองสามฮึบมันจะตายแล้วว่ะทุกคนมันจะตายละ เอานะ <laughs> เรารู้ทันอ่ะนะ พุ่งไป แล้วก็ไรเดอร์คิ เราคิดที่หลังอ่ะนายตายซะ ฮึบ เตะเตะหนึ่งทีตายไหมโอเคตายฮะทุกคน เราก็นัวเก่งอยู่ในเนี่ยผมพามั่วแล้วขออภัยนะ ผมพามั่วไปหน่อยวะมาให้ซีการรายงานผลกระทบ
ミッションを遂行する。
ประมาณนี้ฮะทุกคนแม่งกลายแบบว่าช้าพุ่งไปเตะนะแล้วก็ทำการกระโดดกลับหลังมาแล้วก็เตะไรเดอร์คิดลงมานะโอเคงั้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมอาจต้องยี่สิบนาทีนะทุกคนไรเดอร์เซตเนี่ยถือว่าใช้ได้ แต่ผมรอเดนโอมาไงเดนโอมาเมื่อไหร่คือแบบว้าวแน่นอนนะทุกคนผมคาดหวังเดนโอมากต้องมาแน่นอนนะตัวละครพระเอกมาแล้วเนี่ยโอเคทุกคนขอบคุณที่ชมครับผม